สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เรามาต่อเนื่องที่บทสัมภาษณ์พิเศษกันเลยนะคะ คุณอัชราวรรณสุวรรณสมบัติได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็เปิดใจนักธุรกิจระหว่างประเทศที่มีบทบาททางการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในวัย 84 ปี เขาคนนี้ประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะแง่ของธุรกิจและการดำเนินชีวิต ผู้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่าอมรินทร์คอมัน วันนี้มาเปิดใจถึงหัวใจแห่งความเป็นคนไทยที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ผิดก็พร้อมที่จะออกมาเปิดหน้าพูดจากันตรงๆ พร้อมกับประกาศกันชัดๆเลยค่ะ ว่าเขานั้นพร้อมจะทำหน้าที่คนไทยตราบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ไปติดตามแง่คิดและประสบการณ์ชีวิตจากคุณอมรินทร์คอมัน ผ่านบทสัมภาษณ์พิเศษนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ห้องข่าวไทยโพสต์นะคะ พามาเจาะลึกค่ะ ชีวประวัติของนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะท่านมีความสำคัญและไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะทำให้เราต้องมาหาท่านที่นี่เลย ที่นี่นะคะมาเจาะลึกถึงบ้านท่านเลยค่ะ ในซอยสุขุมวิท 24 ท่านเป็นนักธุรกิจนะคะที่สำคัญท่านหนึ่งแล้วก็มีบทบาทสำคัญทางการเมืองด้วย รัฐบาลใดนะคะ มีอะไรที่ไม่เหมาะไม่ดีท่านทักตลอดค่ะ ท่านเตือนตลอดค่ะ วันนี้อาจอยู่กับท่านอาจารย์อมรินทร์คอมันที่บ้านท่านเลยค่ะกับสวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณดัดครับ
ขอบคุณให้เกียรติห้องข่าวไทยโพสต์นะคะ
ด้วยความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติ
วันนี้มาบุกถึงบ้านเลย เปิดบ้านแบบปกตินี่ได้คุยกันแบบนี้ไหมคะ
ก็มีบ้างเหมือนกันครับ
ค่ะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะอาจารย์
ถ้าเอาตัวเลขนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณ 84 แต่ถ้าเอาความรู้สึกก็ประมาณ
84
45
ใช้ได้เลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะตอนนี้นะคะ
ครับ
เราอายุเราจะไม่ห่างกันมากค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นเคล็ดลับใช่ไหมคะอาจารย์คะทำให้เรามีแบบ
ใช่ครับ
อารมณ์ดีแล้วก็สามารถพูดความคิดความจำนี่เป็นเลิศจริงๆ
คือผมอยากจะ เรียนให้ทราบถึงเคล็ดลับนะครับ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงสุขภาพ สมบูรณ์หมด
อ๋อ ดีเลยค่ะท่านอาจารย์
นะฮะเพราะผมตรวจสุขภาพกับคุณหมอทุกๆ 7-8 เดือนนะ
ค่ะ
ครับ ทีนี้ข้อสำคัญก็คือว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยดื่มเหล้า
โอ
ดื่มแอลกอฮ้อล์
โอ
ดื่ม้เบียร์
ค่ะ
สูบบุหรี่ก็เคยสูบอาทิตย์เดียว
ค่ะ
สูบบุหรี่สูบไปป์ สูบซิการ์ แล้วเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรนอกจากจะทำลายสุขภาพ
ค่ะ
ก็เลยไม่เคยแตะมาเลย
โอ้โหหายากจริงๆ
นะ และการเที่ยวผมก็ไปตามเที่ยวทะเล
โอ้โหตายแล้วค่ะ ค่ะ
นะครับมีบ้านพักที่ทะเลแล้วก็ ผมมีโรงแรมที่เขาใหญ่
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ ใช้ชีวิตอย่างดีแล้วก็ภรรยาผมก็ดูแลผมดี
โอ
ลู้
ค่ะ
กๆผมก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะแล้วก็ผมก็ทำหน้าที่ เพื่อ สังครอบครัว
อื
สังคมและประเทศชาติ
ม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่เขา ลำบากยากเย็นอะไรต่าง
โอ้นี่แหละค่ะพื้นฐานที่เราใช้ชีวิตมาทุกวันนี้ผับเทคนี่ไม่เคยไปเลย
ๆครับ ไปผมจะมีคติว่า
ค่ะ
อะไรจะเข้าปากเราต้องคิดซะก่อน
อืม
อะไรจะออกจากปากเราก็ต้องคิดซะก่อน
ค่ะ
นะ
อันนี้แหละที่ยึดมาประจำเลย
เป็นนั่นไปเลยประจำ
เป็นคติประจำใจค่ะ
เป็นคติประจำใจ
อาจารย์คะ บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องของชีวประวัติเพราะว่าจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแบบอย่างให้คนรุ่นหลังด้วยเราสู้มายังไงบ้างคะทั้งตอนเรียนตอนทำงานและสิ่งที่ทำให้เป็นท่านอาจารย์ถึงทุกวันนี้ค่ะ
คือก่อนจะพูดถึงประวัติผมนะ
ค่ะ
ผมก็อยากจะพูดถึง ประวัติของบรรพบุรุษด้วย
ได้ค่ะ
เพราะประวัติบรรพบุรุษได้สร้างตัวผมมา
ค่ะ
นะครับ บรรพบุรุษของผมเนี่ยก็รับใช้ราชวงศ์ มาตั้งแต่รัชกาลที่3ที่
อื
4 นะ
ม
ที่5 นะที่มากที่สุดก็ตอนสมัยที่4ที่5นะครับ
ค่ะ
ท่านพญาศรีสุนทรโวหาร
ค่ะ
ท่านเป็นผู้ที่ ในสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่ง ที่ เลขา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5แล้วก็เป็นองคมนตรีด้วย
ค่ะ อืม
แล้วท่านก็เป็นผู้ที่แต่งหนังสือภาษาไทย
ค่ะ
ให้คนไทยในสมัยนั้นได้เรียนรู้ มีความรู้มีเริ่มสร้างฐานะตัวเองได้
ค่ะ
แล้วต่อมาก็ท่านถนัด คอมัน
ค่ะ
นะ ท่านก็เป็นผู้ที่ ได้ ทำงานหลายอย่างให้แก่ประเทศชาติอย่างที่ทราบกัน ก็คือว่าไม่ให้ประเทศไทยเนี่ย ถูก บุกรุกหรือคุกคาม
ค่ะ
จากต่างชาติ แล้วก็ท่านก็เป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้ง สมาคมอาเซียน
อืม
นะครับ ซึ่งประเทศต่างๆก็ให้ความสำคัญอย่างมากนะ
ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ย เมื่อ3 ปีมาแล้ว เคยได้รับเชิญจากประธานาธิบดีดูเตเต้
อืม
นะครับ ในฐานะเป็นทายาท
ค่ะ
ให้ไปรับเครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดของฟิลิปปินส์
ค่ะ
แล้วก็ เขียนการเขียน แผ่นเหล็กที่เขียนถึงความคุณงามความดีที่ท่านทำให้แก่ประเทศในภูมิภาคนี้
อืม
ผมอยากจะเรียนนะครับ
ค่ะ
อยากจะฝากคนที่เรียนไม่เก่ง
ค่ะ
และเรียนตกของผม เรียนโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก
อา
นะตอนเรียนอัสสัมชัญบางรักเนี่ยผมเรียนได้เลยว่าผมเคยตกซ้ำชั้นปี
อืมไม่น่าเชื่อค่ะอาจารย์
นะ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็เรียนเนี่ยผมก็ เวลาประกาศผลสอบ
ค่ะ
ผมก็จะมีที่ห้องประชุมใหญ่
ค่ะ
นะเขาก็จะ มีคนที่หนึ่งคนที่สองไปเรื่อยคนที่สอบได้
ค่ะ
ผมจะอยู่ฝั่งตกตลอด
โอ้โฮ
จองที่ตลอดเลย
โดนบ่นไหมคะที่บ้านบ่นไหม
ที่บ้านไม่บ่นนะ
โอ
ที่บ้าน้ไม่เคยดุผมและไม่เคยว่ากล่าวผมเลย
ค่ะ
ว่าเรียนตกเรียนอะไรแต่อะไรไม่สน
ค่ะ
ขอให้เป็นคนดีเท่านั้น
อืม
นะ ผมก็ตกนั้นก็ตั้งเรียนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะ เรียนกฎหมายนะ
ค่ะ
ผมก็ได้50 จุดกว่านั่นนะ
อืมก็ยังผ่านนะ
ก็ยังแต่ว่าผมก็มีเป้าหมายในชีวิตผมว่าผมจะต้องเรียนจบนะ
ค่ะ อืม
ระดับนั้นระดับนั้น
ค่ะ
แล้วกระทั่งเมื่อผมเรียนจบแล้ว นะครับผมสมัครเรียนในต่างประเทศ
อืม
นะ ผม ไม่มีมหาวิทยาลัยตอบรับผมมาเลย
<chuckles> อ้าวแล้วทำยังไงล่ะทีนี้
ผมก็บินไปอเมริกา
ค่ะ
นะก็ไปขอพบกับดีนเขา
อื
นะ
ม
ทางด้านกฎหมายกับการเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ
นะครับ เขาก็เอาไปเอาค้นประวัติที่ผมสมัครมาดูโอ้เขาก็สั่นหน้าเลย
<chuckles>
นะผมก็คุยกับเขานะครับ
ค่ะ
คุยกับเขาบอกอยู่อย่าไปสนใจเลยเรื่องคะแนนนะอยู่ตอนนี้ไอมาอยู่ต่อหน้าไอแล้ว
อ๋อ เออ
นะ
ค่ะ
ไออยู่ต่อหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยากจะรู้อะไรก็ถามมา
ค่ะ สรุปเขารับ
เขารับ
หลังจากที่เขาถามเราคุยกับเราแล้วเราตอบเขาได้ทุกคำถาม โอ้
ใช่ไหมเขาก็รับนะ
ค่ะ
แล้วผมก็เรียนจนจบอ่ะ
ค่ะ
นะครับ เรียนจบแล้วก็
อืม
พอจบวัน พอจบวันหนึ่งวันหนึ่งผมก็ซื้อตั๋วแล้วบินกลับเลย เพราะสมัยก่อนนี่ไม่เคยมา5 ปีนะไม่ได้มา
เรียนจบปุ๊บบินกลับเมืองไทยปั๊บ
เมืองไทย ก็กลับเลยครับ
เอากลับเลยจากอเมริกานะกลับเมืองไทยเลยโอ้ค่ะ
กลับเมืองไทย ผมก็คิดถึงบ้านคิดถึง
อืม
ครอบครัวอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในระหว่างที่ผมอยู่อเมริกาเนี่ยผมไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ผมก็เวลาไม่มีเรียนนะ ผมก็หางานทำผมเริ่มหางานทำตั้งแต่ล้างจาน
อื ม ค่ะ
ตอนไปใหม่ๆ
ค่ะ
นะว่าว่างๆไปล้างจานตามร้านซุป department store ร้านอาหาร
ค่ะ
ล้างจานเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งเขาเลื่อนมาเป็นนักเป็นคนเสิร์ฟ
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วตอนหลังผมก็ ไปทำงานที่ Voice of America
ค่ะ
นะฮะ กว่าจะได้ก็ต้องผ่านการสอบเยอะแยะเลย
โอ้
นะแล้วผมก็สอบได้
ค่ะ ค่ะ
ผม สอบได้ ผ่าน FBI ด้วย
อืม
นะเพราะก็เช็คหมด
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้ว รายได้ก็ดี
ค่ะ
นะ ถ้าผมแปลกระดาษหน้าหนึ่ง
อืม
นะ แล้วก็อ่านข่าว
ค่ะ
ผมจะได้25 เหรียญนะสมัยนั้นนะ 25 เหรียญเยอะ
โอ้โหเยอะมากค่ะ
นะเยอะมากนะ
ค่ะ อ่านเองด้วยไหมคะหรือว่า
อ่านเองด้วย
อ่านเองโอ้โห
แปลด้วยอ่านเองด้วยนะ
โอ้โหตายแล้ว
แล้วทีนี้
ค่ะ
ผมเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะคือผู้ที่เคยแนะนำท่านผม ไอ้ไปสมัครเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ทำงานอยู่ที่นั่นด้วยผมก็เป็นคนที่ต่อสู้อ่ะคือผมต่อสู้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะ
ตอนเด็กตอนเล็กๆของผมตอนอายุ2 ขวบ3 ขวบผมก็เป็นโปลิโอ
โอ้
นะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นไม่มียารักษาหรอก
ค่ะ
นะครับ
อืม
คนที่เป็นอาจจะเดินกระโผลกกระโผลกกระเพก
ค่ะ
นะแต่ตัวผมเองพอดี มีบุญ
อืม
นะคุณย่าท่านนวดท่านหัดผมเดินท่านอะไรต่ออะไรเป็นหลายปี
โอ้
ผมก็เดินได้ปกติ
จนหาย
จนหาย
โอ้ค่ะ
นะเล่นฟุตบอลก็ได้เล่นเทนนิสก็ได้อะไรได้หมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ย เกิดมา ไม่มีใครเกิดมาอย่างสมบูรณ์
ค่ะ
แต่เราก็ต้องพยายามอดทนแก้ไขในสิ่งที่ถูก
อืม
นั้นกระทั่งผมไปเรียนที่อเมริกา
ค่ะ
ผมก็เรียนไม่ค่อยเก่ง
อืม
นะแต่ผมก็พยายามเรียนจนได้
อืม นั่นคือเพราะว่าเราตั้งเป้าแล้วว่าชีวิตเราจะเดินยังไง
ใช่เราต้องตั้งเป้านะครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะและจากการทำกองเรือของไทยสำเร็จเนี่ยเป็นเจ้าแรกเรื่องของเอกชนอาจารย์ทำอะไรต่อคะ
ผมก็ รับงานเป็น ล็อบบี้
ว้าว
นะฮะ
ค่ะ
จากบริษัท สร้าง โรงกลั่น
ค่ะ
ที่ใหญ่อันดับ2ของโลก
โอ้โห
เขามาตั้งขอเขาขอทีแรกเขาขอให้ผม ทำมานานแล้วมาเป็นปีแล้ว
ค่ะ
ถ้าผมบอกผมยุ่งผมยังไม่อยากนั่น
อืม
แล้วตอนหลังผมพอมีเวลาผมก็ทำ
ค่ะ
แล้วทำให้เขาสำเร็จด้วย
อือหือ
นะฮะ
ค่ะ
ทำให้ผมได้รู้เรื่องเกี่ยวกับกิจการน้ำมัน
ค่ะ
นะ
อืม
ที่จริงถ้าผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานนะ
สบายเลย
ผมรับรองเลยประชาชนไม่ถูกหลอกเหมือนทุกวันนี้
<chuckles> โอ้โค่ะ
ไม่ต้องใช้น้ำมันแพงเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ไปทำกิจการอื่นอีกทำกิจการเป็นตัวแทนสายการบิน
อืม
นะฮะ ทำเกี่ยวกับกิจการโรงแรม
ค่ะ
ที่เขาใหญ่
ค่ะ
ชื่อภูวนารี
ค่ะ
นะ แล้วก็ คุณไปเที่ยวที่นั่นคุณจะเห็นเลยว่าเรารักษาธรรมชาติความสวยงามความเป็นไทยไว้เนี่ย
ค่ะ
ถึงได้เป็นติดตลาด
อืม
นะ แล้วก็เสร็จแล้วผมก็ ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ณปัจจุบันล่ะคะยังทำอะไรอยู่ณปัจจุบัน
ก็ทำอยู่ทุกอย่างเนี่ย
อ๋อที่พูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่อดีตนะคือเดินตั้งแต่อดีตแล้วก็มาถึงปัจจุบันที่ทำทั้งหมดด้วย
มีบางอย่างอย่างเช่นเรือนะ
ค่ะ ที่ไม่ได้ทำแล้ว
เพิ่งเลิกมาได้เป็น 3-4 ปี
ค่ะ
นะครับ
เพิ่งเลิกเอง <laughs> ค่ะ
แล้วก็ trading อ่ะ
ค่ะ
ผมก็เลิก
อ่ะเลิกแล้ว
ไปแล้วตอนจีนขึ้นนะ
ค่ะ
ฮะ แล้วผมก็ทำ อะไรอะไรไปเรื่อยมีโอกาสก็ทำไปเรื่อย
ฟังจากท่านอาจารย์ดูที่อาจจับได้นะคะ
อ๋อแล้วที่โทษประทานโทษนะ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือ ผมจะ ทำเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับบ้านเมือง
อ๋อ
นะ
ค่ะ
อย่างเช่นมีสมัยหนึ่งอ่ะ
อืม
มีรัฐบาลขี้โกง
ค่ะ
อยากจะแปรรูปรัฐวิสาหกิจเอาไปขายไฟฟ้าประปาอะไร
ค่ะ อืม
ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ เอาไปขาย แล้วตอนนั้นก็ผมก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดพอสมควร
อืม
กับพวกสหภาพทั้งหลาย
ค่ะ
ผมก็ให้เขาเห็นให้เขาสำนึก
อืม
ว่า สหภาพ รัฐวิสาหกิจเนี่ย
ค่ะ
เป็นสมบัติของประชาชน
อืม
อย่าให้พวกนักการเมืองเร็วๆนะเอาสมบัติของประชาชนไปขาย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ เวลาผมทำงานอยู่เนี่ย พวกสหภาพ นะของแต่ละไฟฟ้ามั่งประปามั่ง นะจะโทรมาหาผมพออาจารย์ คนเป็นพันเลยเขานั่งคอยอาจารย์อยู่เนี่ย นะอาจารย์ช่วยขึ้นเวทีพูด
<laughs> ตอนนั้นน่ะนะคะ
ให้นะ
ค่ะ
ช่วยพูดในเวทีให้เขาเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
นะอะไรต่างๆเพื่อที่รักษาสมบัติไว้ให้กับคนในชาติ
อันนี้แหละที่ทำให้ท่านอาจารย์เห็นว่าเราประสบความสำเร็จเรื่องของธุรกิจแล้วเราก็ต้องมีหมวกอีกใบหรือมีหน้าที่อีกใบในการเป็นพลเมืองไทยในการที่มาโปรเทคตรงนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับถ้าทุกคนนะถ้าคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปกป้องสิทธิและผลประโยชน์และทำหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นหลักนะ ประเทศชาติ ก็จะอยู่ได้
ค่ะ ทุกวันนี้อายุ 84 ปีแล้ว อุ้ย ขอโทษค่ะ อายุ 45 ปีแล้ว เรายังยืนหยัดที่จะเดินตามแนวทางนี้อยู่ไหมคะ เช่น เห็นอะไรไม่ดีไม่ควรประชาชนจะเสียเปรียบก็จะออกมาสู้ ออกมาทัก ออกมาท้วงมาติงแบบนี้
ผมจะสู้จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของผม เพื่อที่จะรักษาประเทศไทย ความอยู่ดีกินดีของคนไทย ความมั่นคงของชาติและสถาบันกษัตริย์ ไว้จนนาทีสุดท้าย นะผมไม่ต้องการเหรียญตราไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นนะไม่ต้องการอะไรตอบแทน แต่ผมทำหน้าที่ของผม นะครับ ผมไม่เคยแคร์ใคร และผมไม่เคยหวังลาภยศสรรเสริญด้วย นะ ผมพร้อมเสมอที่จะทำ แล้วก็ ไม่ได้มีความโลภ นะครับเพราะผม ถือว่าผมมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตผมแล้ว ผม มีบ้านอยู่มีภรรยาที่ดี มีลูกที่ดี
ค่ะ
นะและการทำงานด้วยการบริสุทธิ์ใจ ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ผมก็ถือว่าผมเกิดมาผมก็ทำหน้าที่ของผม ผมไม่แคร์ใครใครจะมานั่นผมก็มาสู้
ทุกวันนี้ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ถือว่าได้ทำหน้าที่ของคนไทยเต็ม 100% หรือยังคะ
คือ ผมไม่เคยคิดจะเต็ม เรื่องเปอร์เซ็นต์นี่ไม่เคยคิดนะ
ค่ะ
แต่ผมทำเต็มที่ เรียกว่าชีวิตผมก็ตายให้ประเทศไทยได้
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นทหารหรอกแล้วพอเราเสร็จงานนะครับ ลิ้นชักจะปิดหมดเลย เวลาผมกลับบ้านมาผมจะไม่เอางานมาพูดกับที่บ้านกับแม่บ้านหรือลูกเลิกอะไร ทั้งนั้นผมถือว่าจบแค่นี้ ตลอดชีวิตมาเนี่ยผมไม่เคยเอากระดาษหรืออะไรมาทำงานที่บ้านเลย
ค่ะ
นะไม่มาเขียนไม่มาคิดไม่มาอะไรที่บ้าน